สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับ ช่องที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของเหรียญและ indicator ต่างๆ ให้ฟังกันนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนนะครับและก็ไม่ใช่ Financial Advisor แต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการมาบอกเล่าเรื่องราวของเหรียญและก็สอนใช้งาน indicator เท่านั้นนะครับ ผู้ลงทุนโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างนะ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนใช้งาน Indicator สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกจะชื่อว่า บี เจ Key Level นะครับผมคือตัวนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ที เอส ไอ นะครับผมตัวด้านล่างนี้นะครับ วิธีการเพิ่ม Indicator เข้ามานะครับทำอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่ Indicator นะครับ ผมพิมพ์ค้นหา B จอกรรมนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่านะครับ B จอกรรม Key Level นะครับ ผมว่า B บี เจ บี เจ ออกรรมหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะของ บี เจ อ่า บี เจ ออกรรมนะไม่รู้อ่านถูกป่ะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็เพิ่มเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเพิ่มเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ผมให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่การตั้งค่านะ การตั้งค่าแล้วเพื่อนๆไปที่ตรงข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมและไปติ๊กถูกสองอันนี้นะครับ detect breakout แล้วก็ detect breakdown นะครับ ผมสองตัวนี้แล้วกดตกลงนะ จากนั้นนะครับผมเพื่อนๆนะไปเพิ่มตัวด้านล่างมานะครับ ผมทำแบบนี้นะ พิมพ์ true เข้าไปนะครับผม indicator ชื่อว่า True Strength Indicator นะครับผมตัวนี้เลยนะ เพิ่มเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะได้เป็นเส้นๆแบบนี้มาใช่ไหมครับ จากนั้นเพื่อนๆเข้าไปที่รูปเฟืองนะ ไปที่การตั้งค่าตัวนี้นะครับผมเลือกตรงนี้นะให้เป็นอ่าหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็น สิบสอง นะครับ ยี่สิบห้า สิบสอง และหนึ่งนะครับ จากนั้นเพื่อนๆเปลี่ยนตรงอ่าตรงนี้นะครับ ตรง plot นะ ให้เป็นรูปแท่งนะครับ ผมจากนั้นเพื่อนๆก็กดตกลงนะครับ ก็จะได้เหมือนผมแล้วนะครับ ผมเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไปนะครับ ด้านล่างอ่าเพื่อนๆได้ indicator สองตัวมาแล้วนะครับ ผมก็คือตัว บี เจ Key Level นะครับ กับตัว ที เอส ไอ นะแบบนี้นะครับผมต่อไปเรามาดูผลการ back test กันนะครับ ผมว่าใช้งานยังไงนะครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปนะครับ ประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะอ่ะตัว บี เจ Key Level นะครับ จะบอกกรอบของราคาให้เราเห็นนะครับ แบบนี้นะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่ามันจะมีกรอบบน กรอบล่าง กรอบบน กรอบล่าง กรอบบน กรอบล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ในส่วนของป้ายราคาบอกเส้นของกรอบบนและกรอบล่างนี้นะครับ ที่ indicator แสดงขึ้นมาให้เราดูนะครับนี่เห็นไหม ตัวนี้การตั้งค่าเพื่อนๆเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ บาร์มันสั้นไปนิดนึงนะครับ เราต้องโชว์ label นะครับ โชว์ extend นะครับ ตัวตัว extend มันให้บาร์มันยาวออกมาจนสุดสุดจอไปเลยนะครับผม แบบนี้นะผมมันก็จะได้แบบแบบนี้ขึ้นมานะ แต่เพื่อนๆดูนะครับผมวิธีการใช้งานของ indicator นะครับผมมันจะมีกรอบบนนะครับ กรอบล่างนะครับผมให้เรามาราคาจะวิ่งอยู่ในช่วงกรอบนี้นะครับผม เมื่อไหร่นะครับที่มีแท่งเทียนนะ breakout ขึ้นไปหรือ breakdown นะครับผมออกจากกรอบนะ ให้เราทำการเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับผม แต่ว่าเราสามารถดูตัว ที เอส ไอ ประกอบไปด้วยได้นะผม อันนี้เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือต้อง breakout หรือไม่ก็ breakdown ลงมานะครับ เงื่อนไขที่สองก็คือถ้ามัน breakout ขึ้นไปเนี่ย histogram จะต้องอยู่เหนือศูนย์นะครับผม จะต้องลอยอยู่ด้านบนแบบนี้นะ แต่ถ้ามัน breakdown ลงมา histogram จะต้องอยู่ต่ำศูนย์แบบนี้นะครับ เพราะว่าหลักการของ histogram เนี่ยก็คือเมื่อไรที่มันตัดลงนะครับ มันจะเป็นเทรนขาลงนะครับ นี่ตัดลงก็เป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับ แต่ถ้าตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นอย่างตรงนี้นะ ตัดขึ้นนะครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นนะ ขึ้นมานิดนึงนะครับ ขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะครับ โอเคนะ สองอย่างนะครับทำงานประสานกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะครับ ผมเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะ มาดูกันนะครับผมอ่ะเมื่อเมื่อมีอ่าเมื่อมีการเบรกเบรกเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะครับ ผมมันก็จะมีสัญญาณ indicator มาบอกเราแบบนี้นะผมอย่างเงี้ยเบรกเบรกลงก็คือสีแดงนะ แต่ถ้าเบรกขึ้นเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะผมอ่ะเรามาดูกันนะฮะเรามาลองดูว่ามันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะผมอ่ะเพื่อนๆดูนะครับ เมื่อมีการเบรกขึ้นนะครับ ผมเบรกขึ้นแบบแท่งนี้นะครับผมเราก็ต้องเข้าออเดอร์นะครับ ที่มีการแท่งที่มีการเบรกขึ้นไปจนเลย เลยกรอบตรงนี้ขึ้นไปนะผมก็คือแท่งนี้ใช่ไหมครับ เปิดออเดอร์นะครับ ที่แท่งนี้นะ แล้วก็นะครับ ปล่อยมัน run ไปนะครับผมมันก็จะขึ้นไปอีกแท่งหนึ่งเป็นแท่งนี้นะครับผมเราก็จะ ที พี แท่งนี้ไปนะครับ นี่ ที พี แท่งนี้ไปนะนี่แล้วนะครับ เราก็ดูต่อนะครับ มันจะต้องขึ้นไปเล่นที่กรอบด้านบนนะครับ นี่ก็คือกรอบนี้นะ กรอบนี้กรอบนี้นะครับ กรอบตรงนี้ ชนตรงนี้ลงนี่ ชนตรงนี้ ลงนี่มันต้องขึ้นนะครับมันอยู่กรอบนี้ แต่ถ้ามัน breakdown ลงมานะ ก็ต้องมาเล่นกันที่กรอบล่างต่อนะครับ ผมลองดูนะ มันจะไปยังไงนะครับ มันขึ้นไปนะ มันขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนนะครับ เนี่ยผมลบตรงนี้ออกก่อน บัง อ่ะนะครับ ตอนนี้กราฟอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงกรอบนี้นะครับ ผมกรอบนี้นะเรารอดูจังหวะดีๆนะครับผม อ่า ตรงนี้มีการกดลงมานะ แต่ยังไม่เบรกลงมานะครับผม อ่า มีเกือบเกือบเบรกนะ แต่ยังไม่เบรกนะครับ ยังอยู่ในกรอบนะ อุ้ย ขอโทษครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมย้อนไปนิดนึงนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เรามาดูกันช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า ตรงนี้มีการเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันมีการเบรกนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่เบรกขึ้นไปแล้วนะครับผม อ่า เราก็ต้องเข้าออเดอร์นะครับผม เข้าออเดอร์ที่แท่งนี้นะ แท่งนี้นะครับ แล้วเราก็ run ไปนะครับ อ่ะนะครับ ตรงนี้มันทะลุขึ้นไปถึงนู่นเลยนะครับผมมันไปเล่นอยู่ที่ช่วงด้านบนนะครับ นี่มันทะลุจนถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ทะลุนี่เลยนะครับ ทะลุตรงนี้ขึ้นไปนะ มันก็ต้องไปเล่นกรอบบนนะครับผม ลองดูซิว่า indicator จะ run ตัวแท่งเทียนจะ run ไปถึงไหนนะครับผม อ่ะนี่ทะลุขึ้นมานี่แล้วนะครับ ทะลุ ทะลุแท่งขึ้นมานะครับ ด้านบน ตรงนี้ยัง run ขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ เบรกขึ้นมันเบรกขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับผม อ่ะตรงนี้มีกรอบขึ้นมาให้เราเล่นอีกแล้วนะครับผม กรอบก็คือนะครับ ด้านนี้นะ กรอบนี้นะครับผมกับกรอบนี้นะครับ อ่าเราดูซิว่ามันจะเบรกไหมนะครับ อ่ะเบรกขึ้นไปนะครับผมนี่แท่งนี้นะครับเบรกขึ้นไปแล้วนะครับผม histogram อยู่เหนือศูนย์นะก็เข้าออเดอร์ได้เลยนะครับผม ที่แท่งนี้นะเข้าออเดอร์ไปนะครับ อ่ะชน ที พี เราอีกแล้วนะครับผมแต่จริงๆตรงนี้เรายังเล่นต่อได้เรื่อยๆนะครับผมยังไม่ออกก็ได้นะเพราะว่า histogram มันเหนือเหนือศูนย์อยู่นะครับแล้วก็กรอบด้านบนที่เป็นสีเหลืองๆมันยังไม่ขึ้นเลยนะครับผมมันตัวกรอบเนี่ยด้านบนโหกรอบอยู่นี่เลยนะครับผมนี่กรอบ ด้านบนเดี๋ยวผมขอไฮไลท์ก่อนนะครับ กรอบด้านบนมันอยู่นี่นะ นี่ ยาวมานี่นะครับกรอบมัน โหอยู่สูงจัง จะ breakdown ก่อนไหมอ๋อ breakdown โอ้ breakdown แล้วนะครับผมนี่เบรกที่แท่งนี้นะครับแท่งนี้ นะถ้ามันถ้ามันขึ้นมานี่นะครับลงมานี่ชิ่งกรอบนี้นะครับทำทดสอบแนวรับนะขึ้นไปนี่ไม่ชิ่งบนก็ลงมาแล้วเบรกตรงแท่งนี้เราต้อง เข้า short นะครับผมสัญญาณตรงนี้ต้อง short นะครับเพราะมันต้องต้องมาเล่นที่กรอบล่างนะครับกรอบล่างก็คือตรงนี้ นี่นะครับลงมานี่ ชิ่งนี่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 คือกรอบมันนะครับผมกรอบมันนะแล้วก็ เนี่ยลงมานี่จะทะลุลงไปกรอบล่างแล้วนั่นลงไปเล่นกรอบล่างนะครับผมกรอบล่างก็คือตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตั้งแต่ตรงนี้นี่ต้องชิ่งนี่ อย่างนี้นี่คือกรอบล่างแล้วนะครับผมดูซิว่ามันจะไปถึงไหนนะครับ จะไปชนด้านล่างเลยไหมนะ กลับขึ้นมาครับแล้วก็ลงไป ลงไปหรือเปล่ายังไม่ชน ไปเล่นอยู่ในกรอบล่างนะครับผมกรอบล่าง นะแล้วก็ลงไปตรงนี้นะครับผมจริงๆอันนี้เราก็ ที พี ที่ตรงนี้เลยนะ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมนี่มานี่นะกำไรก็สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเล่น สิบเอ็กซ์ ก็กำไรสามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับตรงนี้ นะแล้วก็ลองมาดูว่ามันจะเบรกลงมาข้างล่างไหมนะครับถ้ามันเบรกลงมาข้างล่างก็เล่นกรอบล่างอีกนะครับผมพอตรงนี้เป็น histogram มันอยู่ขาลงอะนะ เราซิมันจะลงไหมนะครับผมอ่ามีการทดสอบแนวรับตรงนี้นะครับทดสอบแนวรับแล้วยังไงครับเกือบเกือบเบรกละเกือบเกือบเบรกละเกือบเกือบละ มาไม่เต็มแท่งเนี้ยยังไม่ชัดเจน เหมือนเหมือนเหมือนราคาอยู่ในในกรอบนะครับผม อืมอ่าตรงนี้เบรกมาชัดเจนนะผมก็ต้อง short ต่อไปนะครับผม short ต่อ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยตรงนี้เกือบโดน stop เกือบโดน take profit นะแต่หดลงมานะครับแหมเสียดายจังนะครับ ยังไงต่อเหมือนย้อนกลับมาเปล่านั่นไงปิดทาง <laughs> ปิดทางนะครับ ตรงนี้ก็เกือบชนเกือบชน take profit แต่ไม่ take นะแหมนิดเดียวเองนะครับ ตอนนี้ก็นะครับกลับขึ้นมานะเบรกขึ้นตรงนี้นะเบรกขึ้น histogram อยู่ในแดนแดนบวกด้วยนะครับ ผมก็ต้องเข้าออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้แหละนะครับ จริงๆเข้าตั้งแต่แท่งนี้แหละเพราะว่าตรงนี้มันเบรกขึ้นนะครับ เราจะเข้าแท่งที่เบรกนะครับผมส่วนตัว ที เอส ไอ ด้านล่างคือดูประกอบนะ ว่ามันกลับขึ้นมาเป็นขาบวกขาขาลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ดูโอ้โหตรงนี้นะครับ มีการขึ้นนิดเดียวแล้วย้อยลงมาก็ชน stop loss ออกไปอีกนะครับผมอันนี้อันนี้เสียไปไม้นี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูกันไปนะว่ากันไปตามกรอบ ของราคานะครับผม อ่ะจริงๆ ตรงนี้มีการย้อนถ้าย้อนกลับมาตรงนี้นะผมลืมไปนะมันไปไวมากเลยนะบางทีตามไม่ทัน ตรงนี้นะต้องต้องเปิด short นะ เพราะว่าตรงนี้มีการเบรกแท่งนี้มีการเบรกลงมาใช่ไหม แล้วเราก็ตั้ง ที พี ไว้ประมาณแถวเนี้ยแถว แนวรับด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ ที พี ไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้นะ ตรงนี้มัน run ต่อนะ ก็ปล่อยมันนะครับผม ว่าดูที่มันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะครับผม histogram อยู่ต่ำกว่าศูนย์นะครับผมยังอยู่ในแนวลบอยู่นะอ่ามีการเบรกนะครับ สัญลักษณ์บอกว่า breakdown ลงมานะครับ ถ้า breakdown ลงมาก็ต้องชั่ง short นะครับตั้ง short ดูซิว่าจะได้ short หรือเปล่านะครับผมหรือว่าเราจะ short <laughs> เรา short นะ ตอนนี้นะเราเสียไปนะครับผมไม้นี้ ด้วยความที่ว่าอ่ามันมีสัญลักษณ์ให้เราให้เรา short ไงมันบอกว่า break break breakdown ลงมาแล้วนะครับแต่จริงๆมันมันแลบมานิดเดียวเองนะครับ ก็จริงๆไม่ไม่ควรเชื่อมันหรอกนะ แต่เราต้องว่ากันไปตามระบบนะครับ นี่เราก็มันก็ไปชิ่งราคาอยู่ที่กรอบบนนะครับ นี่กรอบนี้กรอบนี้ดูซิว่าจะเบรกขึ้นไปไหมครับเบรกขึ้นไปไหมอ๋อเบรกขึ้นไปได้ไหมนะครับ ผมลองดูซิ อันนี้นั่งทับมือนะครับ ผมเนี่ยยังไม่ทำอะไรนะครับ ผมเนี่ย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 ชัดๆนะครับ แท่งเนี้ย short ได้นะครับ ผมเนี่ยแท่งเนี้ยนะ histogram อยู่ต่ำศูนย์นะครับผมตัวนี้ breakdown ลงมานะครับอ้าวว่ากันไปนะครับ ดูซิว่าจะได้ไหมครับ ที พี นี่ไม้นี้ ที พี นะครับ ที พี ที พี ไปนะครับ ที่แท่งนี้นะนี่แท่งนี้แท่งนี้ ที พี โดนแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะมาดูซิว่ามันจะไปขึ้นลงต่อนะครับอ่ะตรงนี้มี breakdown นะครับ มีกรอบขึ้นมา แล้วก็ breakdown ที่แท่งนี้นะเต็มเต็มแท่งนะครับ เราต้องเปิด short ต่อนะครับผมที่แท่งนี้นะครับ เห็นไหมใน ที พี ไปที่แท่งนี้เลยนะครับ ผม ที พี ไปไปอีกหนึ่งไม้นะครับ อ๋อเล่นง่ายนะ เห็นไหม indicator สองตัวเองนะครับ นี่มีกรอบล่างขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ผมกรอบล่างนะครับ ความยาวก็นี่นะครับ กรอบล่างนะครับ ขึ้นกรอบบนนะครับ นี่เพื่อนๆมองออกไหมนะครับ ผมอ่ะดูซิว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับผมมีการไปทดสอบนะครับ ทดสอบตรงนี้นะ แนวด้านบน อ้าว มีการเบรกขึ้นไปนะครับ ผมเบรกขึ้นไปตรงนี้เราต้องเข้าออเดอร์แท่งนี้นะครับ นี่ histogram อยู่เหนือศูนย์นะครับ มีการ breakout ขึ้นไปนะครับ ผมอ่ะดูซิว่าชน ที พี ไปแล้วนะครับนี่ตรงนี้ชน ที พี ไปเรียบร้อยแล้วนะ อีก หกเปอร์เซ็นต์ ไม้ละกำไรนะครับถ้า เล่น future สิบ เอ็กซ์ ก็ไม้ละหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าประมาณนี้ เยอะอยู่นะ นะครับ อ่า นี่ครับ มีการเหมือนจะเบรกขึ้นไปเล่นกรอบข้างบนอีกแล้วนะ อ่า เบรกขึ้นไปอีกแล้วนะครับ เบรกขึ้นไปก็ต้องเข้าออเดอร์อีกนะครับ ไม้นี้นะ ลองดูซิว่า take profit ได้ไหมนะโอ้โดน stop loss ลงมานะครับผมตรงนี้นะ ชน stop loss ออกไปไม่เป็นไรครับผมโอ้มีการเบรกขึ้นไปนะ มีการเบรกขึ้นไปแท่งนี้ต้องเข้านะครับผม เบรกขึ้นไปเล่นกรอบบนนะครับผม อ่า ลองดูซิว่าจะได้ไหมครับ โอ้ ไปนู่นเลย โอ้ นู่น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 ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คูณ สิบ เอ็กซ์ เข้าไปก็ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห พี่น้องเอ้ย อิ่มเอมเปรมฤทัยนะฮะ นะ เพื่อนๆน่าจะมองออกแล้วนะครับผมสำหรับการใช้งาน indicator แค่ สอง ตัวเท่านั้นนะตอนนี้ ที เอส ไอ กับตัว บี เจ Key Level นะครับ ถ้าเราเอาความรู้เมื่อวานนี้มาเสริมล่ะนะครับ ตัว Renko นะ Overlay นะ ตัวเส้น เอ็ม เอ นะครับ ตัว Matrix Series ล่ะโอ้เป็นยังไงนะครับผม เรามาดูซิ เงื่อนไขเมื่อวานจำได้ไหมครับผม ก็คือแท่งเทียนเนาะต้องลอยอยู่เหนือเส้น เอ็ม เอ ใช่ไหม ตัว Renko นะครับ ต้องเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ run trend มาใช่ไหม ตัว Matrix Series ต้องเป็นสีเขียวใช่ไหมอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยความรู้เมื่อวานนะครับผม ความรู้เมื่อวานนะ ผมทบทวนนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งคืออะไรครับ นี่ต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ Renko run trend มา เงื่อนไขที่สองนะครับ คืออะไร แท่งเทียนลอยอยู่เหนือเส้น เอ็ม เอ นะครับ เงื่อนไขที่สามก็คืออะไร Matrix Series นะครับ เป็นสีเขียวนะ เนี่ยตรงนี้เข้าออเดอร์ได้นะครับ ตรงเนี้ยตรงนี้เข้าออเดอร์ได้แล้ว แถมยังเข้าไวกว่าตัวอ่าสอง indicator แรกเมื่อกี้ด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเป็นตามความจริงแล้วตรงเนี้ยขอลบนี่นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้นี่เนี่ยมันอยู่ในกรอบเนี่ยตรงกลางมันยังไม่เบรกขึ้นหรือเบรกลงเลยเราก็คงไม่เข้าออเดอร์อยู่แล้วถูกไหมครับ แต่บังเอิญนะครับเมื่อวานนะมันเป็นความรู้เมื่อวานนะครับผมเนี่ยเราต้องเข้าออเดอร์ที่อันนี้นะครับผมเพราะว่ามันเข้าเงื่อนไขไงเนี่ยครับแท่งเทียนนะแท่งเทียนลอยอยู่เหนือเส้น เอ็ม เอ สีอ่าตัว Renko เป็นสีฟ้านะแล้วก็ตัว Matrix Series เป็นสีเขียวนะครับผมก็เข้าออเดอร์ได้นะครับผมแล้วยังไงครับ run trend ไปสิครับแท่งเทียนยังไม่อยู่ต่ำใต้เส้น เอ็ม เอ นะยัง run ยาวเลยนะครับ อันนี้ก็คือแบบนู้นนะฮะก็ก็กินคำโตๆไปนะครับผมแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เราจะใช้ indicator นะครับ ทุกอันประสานกันนะครับอ่ะอันนี้นะเราก็หาจุดออกจุดเข้าได้อีกแม่นยำขึ้นอีกนะครับ อันนี้นะให้เพื่อนๆเฝ้าระวังนะ เพราะว่า Matrix Series เป็นสีแดงแล้วเห็นไหมแท่งนี้นะสีแดงแล้วเริ่มแดงแล้วไอตัว histogram ก็เริ่มทำ low ลงมาแล้วเห็นไหมครับว่ามันไปทดสอบแนวตรงนี้นะแล้วมันก็ไม่ผ่านนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถออกออเดอร์ได้นะผมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยออกได้นะเห็นไหมหรือว่าเราจะนี่นะครับ เราก็เนี่ยนี่อันนี้ออกออเดอร์ไปแล้วนะเราก็ลองดูว่ามันวิ่งในกรอบราคานะนี่เห็นไหมมันวิ่งในกรอบบนกรอบล่างนะอันนี้ เราก็เราก็เฝ้าระวังมันต่อนะครับผมว่ามันจะยังไงต่อนะมันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงหรือเปล่านะลองใช้งาน indicator ทุกอย่างนะประสานกันไปนะครับผมนี่อันนี้นะเห็นไหมว่าตัวแท่งเทียนนะมีการอยู่ต่ำใต้เส้น เอ็ม เอ แล้วนะครับ Matrix Series ก็เป็นสีแดงจริงๆเมื่อวานเราก็ต้องเข้า order short ได้นะผมนี่ความรู้เมื่อวานนะครับผมมา short นะครับลองดูซิว่าจะได้ลงไป ที พี ไหมนะครับอันนี้มีไอตัว บี เจ Level มีการเล่นกรอบกันอยู่นะครับกรอบของราคานะอันนี้มีแท่งเขียวใน Matrix Series โผล่ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับสงสัยอันนี้จะโดน stop loss ออกไปนะครับโดนไหมครับลองดูซิ อืม ไม่โดนนะ นี่ไม่โดนนะ แล้วก็มีการย้อนกลับมานะ ย้อนกลับมา โอ้ ได้ ที พี ครับ ไม้นี้ ฉิวเฉียดมากนะครับ ที พี ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คูณ สิบ เอ็กซ์ ก็ร้อยนะครับ ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกำไรไม้นี้ แล้วก็มีการ breakdown ลงไปอีกนะครับผม เพราะฉะนั้นไม้เนี้ยยาวนะครับ ตรงนี้ตั้งมาถึงนี่ได้เลยนะ ลองดูซิว่าถึงไหมนะครับ โอ้ย ทะลุลงมานี่เลย ยาวมานี่นะครับ โอ้โห นี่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  ยาวมานี่เลยนะครับผม โอ้โห สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เนี่ย อันนี้คือเบื้องต้นนะครับผม เพื่อนๆลองเอาไปฝึกใช้กันนะ backtest เยอะๆนะครับ อันนี้เป็น อ่า Ethereum นะ Time Frame หนึ่ง Day แล้วก็แท่งเทียนนะครับ ปกตินะ เนี่ยเพื่อนๆลองเอา indicator ทั้ง ห้า ตัวนี้นะครับ ไปประสานงานใช้ร่วมกันนะครับ โห เข้าออก ออเดอร์แม่นยำขึ้นเยอะนะครับ มีโอกาสชนะนะครับ มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่นั่งฟังคลิปนี้จนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงทุกวันนะครับ ผมอยากสนับสนุนค่านมลูกกับผมนะครับ ก็ด้านบนนะครับได้เลยนะครับ ผมขอบคุณมากสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมานะครับ ด้วยการกดติดตามแล้วก็กดไลค์ทุกคนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ